สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 17 นะครับผม สำหรับวันที่ 17 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 0 กับ 8 สำหรับแนวทางนะครับผมมา 0220 นะครับผมตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมมี 5 1 9 3 8 7 นะครับผมสำหรับชุดวินนะครับผม มินจะให้อยู่ที่ 5 8 1 5 มี 5 1 5 2 5 3 5 4 แล้วก็ 5 6 สำหรับ 8 มี 8 1 8 2 8 3 8 4 แล้วก็ 8 6 สำหรับตัวกันนะครับผมมี 1 2 1 4 และก็ 1 7 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผม เป็น 7 3 9 251 457 184 480 283 และก็ 185 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม 11 55 88 และก็ 77 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี 51 52 54 สำหรับ 8 มี 81 82 86 ตัวกันนะผม 12 14 17 3 ตัวชุดวินนะครับผม 739 457 184 283 และก็ 185 สายเบิ้ล 11 55 88 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ